ครับวันนี้นี่พี่โอมานี่บ้านนี่บ้านสุดท้ายของหมู่บ้านนี่อย่างก็เขาเรียกว่าหมู่บ้านอย่างก็บ้านนี่
บ้านหนองไม้
บ้านหนองใหม่นะครับ นี่นี่นี่คุณแม่คนนี้ที่บ้านอยู่ข้างในนั่นแหละนะครับเห็นก็เห็นหน้าตัวเองก็
อ๋อ
นะครับ
เจ้า
อันนี้มีลูกกี่คนคะ
มีลูกสาม
สามคน
เจ้า
และคุณแม่เกิดปีอย่างครับนี่
ศูนย์เก้าเนี่ย
ศูนย์เก้าปีมะ
ปีมาสิงอีกอะ ปีหยัง
ศูนย์เจ็ดปีมะโรง
ปีมาสิงหรือปีมาเมีย โคตรไปบ้านลุมอยู่หนู
ปีมะเมีย นะฮะ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดปีมะโรงศูนย์แปดปีมะเสง ศูนย์เก้าใช่ป่ะ
เจ้า
ปีมะเมีย ปีมะเมียครับผมเป็นคนใจบุญสุนทาน นะครับ นะสิ่งที่ผ่านมาเคยโดนหลอกโดนโกงสารพัดพัดเปก็เลิกไม่มีแล้วเนาะ ตอนนี้นี่
มีอยู่มีอยู่
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
<laughs> เพราะเพราะความใจอ่อนคนเกิดปีมะเมียเนี่ยใจอ่อนครับผมลงมาจากสวรรค์ชั้นที่สามทำบุญเท่านั้นบุญเป็นบุญกุศล
เป็นเป็นคนใจอ่อนเนาะ
ใช่ครับผมสายเทพจะมีชวดมาลงมะเมียมะเมสี่ปี
เจ้า
นะฮะสายเทพนะ
เจ้า
ครับผมขอบคุณมากครับพอดีรถมาพอดี